สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวข่าวเช้านะคะ พฤหัสบดี ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
มาดูข่าวที่องค์การยูเนสโกมอบรางวัลให้กับ วัดประยุรวงศาวาสนะครับเนื่องจากว่าในชุมชนใกล้ๆเนี่ยมีหลายศาสนาแล้วก็อยู่ร่วมกันเป็นอย่างดีด้วยนะครับยูเนสโกมอบรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมการศาสนาอธิบดีกฤษยพงศ์สิริได้เปิดงานศาสนคลินิกสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดประยุรวงศาวาสเขตธนบุรีนะครับงานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เก้าแล้ว มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องของการปาฐกถาพิเศษเรื่องศาสนิกสัมพันธ์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีพิธีมอบรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นรางวัลที่ยูเนสโกมอบให้กับวัดประยุรวงศาวาสนะครับเป็นวัดที่เก็บแล้วก็บูรณปฏิสังขรณ์วัตถุโบราณรวมไปถึงปูชนียสถานสำคัญ อย่างพระบรมธาตุมหาเจดีย์ได้เป็นอย่างดีนะครับชุมชนที่อยู่โดยรอบของวัดเป็นชุมชนตัวอย่างที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ เป็นชุมชนสามศาสนาสี่ความเชื่อเจ็ดชุมชนประกอบด้วยชุมชนกุดีขาวชุมชนวัดกัลยาชุมชนกุดีจีนชุมชนวัดประยุรวงศ์ชุมชนตรอกช่างนาคสะพานยาวชุมชนวัดอนงแล้วก็ชุมชนสวนสมเด็จย่า คนในชุมชนนี่ได้รับการยกย่องมากนะครับเพราะว่าใช้ชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงช่วยกันดูแลบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานเป็นอย่างดีแล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขด้วยครับปราศจากความขัดแย้งทางศาสนาผู้นำศาสนาในพื้นที่มีความสัมพันธ์กันอย่างดียิ่งสร้างความมั่นคงด้านประชาคมสังคมและวัฒนธรรมพิธีมอบรางวัลก็มีขึ้นเพื่อให้กับเป็นการเฉลิมฉลองให้กับคนในชุมชนนะครับที่อยู่ร่วมกันจนได้รับการยกย่อง